คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่ผมยังไม่เตยซีอยู่นะฮะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ เหี้ยจำไม่ได้วะ ก็นะ ลงกันหลายรอบเหลือเกินนะฮะ รอบนี้อาจจะนานหน่อยนะ เนื่องจากไม่ได้เอานินจามาลงด้วย ก็ลืมเก๊กด้วย ก็มัวแต่ ทำอะไรวะ เอาของเล่นนะ <laughs> ก็กลับมาดูอีกที เอ้าเหี้ย บอสยังไม่ตายอีกเหรอนะฮะ ก็ เลือดบักทั้งสามจอ เราก็เลยไม่รู้ว่าบอสมันก็จะตายยัง อ่า รอบนี้ไม่เอาธนูลง เอ้ย ไม่เอานินจาลงอะ แล้ว มันก็ มีผลคือคือกันนะฮะ เข้าใจคำว่าคือคือกัน คงเข้าใจคำว่าคือคือกันกันนะฮะ คือมัน มัน มันไม่ตกจังไหนมันก็บ่ตกจังนั่นแหละครับ ไอ้เหี้ยมันจะไม่ตกเลยเหรอวะ เฮ้ยตกนี่ว่ะ เฮ้ย เอ้า กูมองไม่เห็นเมื่อกี้ อ้าวตาลาย เหี้ย ลงสามตัวมันตกว่ะ เออเอาเป็นว่าเราจะลงสามตัวดูนะ เอาเป็นว่ารอบนี้เราก็ตกเนาะ เออ แม่งลงสี่ตัวแม่งลงตั้งกี่รอบวะแม่งลงไม่ตก พอกูลงสามตัวแม่งตกเฉย เอาเป็นว่า คนอื่นๆก็ลองทำกันดูนะ แม่งลงแค่สามตัวแม่งเผื่อจะได้ตอบกันมั่งนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็ถ้าสังเกตดูเมื่อคลิปเก่าๆของผมนะ คือ ส่วนใหญ่จะลงสามตัวนะ นินจาจะไม่ได้มาตี้ด้วย เนื่องจากเลเวลยังไม่ถึง ตอนนี้พอนินจามาถึง แล้วก็มันช่วยทำให้ตายไวขึ้น แล้วมาตี้ ปรากฏว่าไอเทมไม่ตกครับ เอ่อ จังไดดีนะฮะ ถ้าจะเอานินจามาแทนหมอ เพื่อจะลดเกราะ แต่ก็ไม่มีเก๊ก แต่ถ้าให้เอานินจามาแทนดาบ ตัวไหนชนวะ โดยปกติแล้วก็เป็นตัวธนูเนาะชน เพราะ damage มันแรงที่สุด เออ เอายังไงก็แล้วแต่นะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาบอกกันเท่านี้นะว่า ตกจนได้นะฮะ ในหนึ่งวัน นะ ก็บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม